สำหรับคลิปนี้มาดูพัดลม hatari สิบแปด นิ้วนะครับ อาการหมุนนะครับ แต่เสียงดังลองฟังเสียงดูว่าดังแบบไหนนะ แล้วก็หมุนช้าด้วยนะครับ ก็
ก่อนจะเข้าไปชมสาระดีๆที่ช่างโห้ตั้งใจทำให้ดูแบบไม่กักวิชา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่งปักหมุด และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโห้ด้วยครับ
หมุนช้านะครับ แล้วก็มีอาการเสียงดังนะครับ ใครที่ชอบถามว่าพัดลมหมุนช้า นะครับ ต้องดูตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็คือหนึ่งจุดนะครับ ที่พัดลมหมุนช้านะครับ เกิดจากการบูชสึกนะครับ บูชสึกนะครับ อันนี้พัดลมนะแกนไม่ฝืดนะครับ แกนลื่น แต่หมุนช้าครับ แกนโยกได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันโยกได้แบบไหนครับ นะแกนลื่นนะครับ แต่โยกได้นี่ อันนี้คือบูชสึกนะครับ บูชเสียนะครับ แล้วก็แกนก็ต้องเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราวัดค่าโอห์มรวมค่า C กันก่อนนะครับ ตั้งค่าโอห์มรวมนะฮะ ตั้งไปที่ สอง เค นะฮะ ปรับที่ สอง เค นี่นะครับ วัดค่าโอห์มรวมแล้วก็วัดที่ขั้ว C นี่เลยนะฮะ ได้ แปดร้อย นะ แปด โอห์มนะครับนะครับ ก็เป็นคอยสองชั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาวัดค่า C กันดูครับ วัดค่า C ดู วัดค่า C ต้องตัดสายออกนะฮะ อย่างน้อยข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งไปที่ ตัวนี้ C สอง ไมโครนะฮะ ซึ่งความจริงมันแค่ หนึ่งจุดแปด นะ แต่เขาใส่มา สอง ไมโครนะครับ แล้วก็ดูที่ ยี่สิบ ไมโครนะ เพราะตั้ง สอง ไมโครเท่ากัน เดี๋ยวมันจะวัดไม่ขึ้นนะฮะ ตั้งไปที่ ยี่สิบ ไมโครนะครับ จับ C เนี่ยวัด C เนี่ยควรจะจับข้างเดียวนะ จับข้างอย่าไปจับนะนี่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาต้องการจริงแค่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาทุ่นออกมานะครับ เนี่ยเสียนะ แกนเสียนะครับ บูสเนี่ยแกนเนี่ยครับ เสียเสียด้วยกันนะฮะ อย่าไปเลือกเปลี่ยนนะฮะ เนี่ยเรียบๆอยู่นะ ไม่มีรอยนะฮะ แต่ดำไหมเสียนะครับ ไหมคือเสียนะ นี่ไหมเสีย อันนี้ถอดต้องระวังนะฮะ อันนี้ต้องระวังเลย ต้องระวังเลยนี่สายแข็งแล้วนะฮะ สายแข็งแล้ว นี่แตกตรงนี้แตกแล้วไหมนี่แตกแล้วไหมครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนทำแรงเนี่ยฮะโอกาสรอดยากนะครับ ฉะนั้นทำเนี่ยต้องระมัดระวังมากนะครับอย่าให้ไปยุ่งกับมันเยอะ นะครับ รัดเยอะแยะแบบนี้ไม่ถูกนะครับอย่าไปรัดเยอะแยะแบบนี้นะครับ มันอันตรายนะ โอเคนะเราก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะมันไม่หลุดก็ปล่อยมัน ตัวนี้ลักษณะเปลี่ยน บูทมาแล้วนะครับแต่แกนไม่เปลี่ยนนะบูทเปลี่ยนมาแล้วแต่แกนไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับสำหรับอันนี้นะใส่อย่างนี้ดีกว่าใส่เข้าไปก่อนนี่ฮะใส่เข้าไปอย่างนี้ นะ ขานี้ก็พยายามให้มันงุ้มมาหน้าหน่อยนะฮะอย่างเงี้ยให้มันงุ้มมาหน้าหน่อยนะครับขานี้นะ ผ้าสักหลาดใส่ไปนะครับ ก็อันนี้ใส่นี่ครับอย่างนี้นะครับ ใส่ให้มันลงไปนะนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้นะฮะ พยายามดันให้มันเข้าง่ามตรงนี้มันอยู่สามจิก นะครับดันมันเข้าไปก่อนสักสามสามรอยหยักนะมันมีรอยหยักที่เขาย้ำมาเนี่ยฮะ ดันเข้าไปให้ได้สักสามรอยหยักก่อนนะฮะ ดันเข้าไปชิดเฉียงเข้าไปนะเฉียงเฉียงเข้าไป นี่ครับเฉียงเฉียงทะแยงเข้าไปนะเนี่ยฮะ เข้าไปอย่างนี้มาพอเข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็ดันไล่หลังมาฮะ นะฮะพอดันเข้าไปแล้วเราค่อยดันข้างหลังไล่มา อันนี้ถ้าเราจะย้ำนะฮะย้ำเราก็ย้ำแบบนี้นะ ย้ำในจุดที่ยังไม่ได้ย้ำนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เคยถอดนะยังไม่เคยถอด เขาทำข้างเดียวเผลอๆผมว่าก็คงจะแบบ อ่าหยอดน้ำมันนะฮะหยอดน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันมาว่างั้นเถอะนะฮะ เพราะว่าลักษณะตัวนี้พัดลมทำขายนะฮะ อันนี้ก็แต่ง แต่ง ให้เข้าทรงฮะ อันนี้ก็ดัดขึ้นนิดนึงนะฮะผมดัดขึ้นทุกตัวแหละจะได้แน่นนะฮะ นี่ฮะดัดขึ้นนิดนึงครับ อันนี้มันใช้นี้นะฮะ ใช้ที่ นะฮะยันเข้าไปเหมือนกับใช้เหมือนกับที่เราใช้มือนะฮะ เหมือนกับที่เราใช้มือนะครับเนี่ยนะ ให้เข้าไปสักสามรอยหยักเหมือนกันเลยนะนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อความสวยแล้วก็แน่นด้วยนะฮะ นี่ฮะอย่างนี้นะฮะ พอแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะ ออก ครับ จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็ใช้ได้เลยแบบแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนแกนกันนะ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ถอดให้ดูอีกนี่ นี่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 อ่ะดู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 นี่นะครับ อันนี้เป็นเกือกม้านะเพื่อนนี่เกือกม้านะฮะ ก็เอามีดปลายแหลมนะเสียบไปตรงนี้นะฮะแล้วงัดเนี่ยอย่างนี้ฮะ เนี่ยเอามีดนะฮะเสียบเข้าไปมีดปลายแหลมนะ นี่ ครับเข้ามาครับ แล้วก็มาวัดนะครับ เท่านี้นะฮะนี่ โอเค ก็อาจจะหลวมนะฮะอาจจะหลวม ก็ สิบแปดนิ้วนี่แกนเก้ามิลนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะเสมอตรงนี้นะครับคือการตั้งระยะทุ่นนะฮะที่ถูกต้องนะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลม hatari สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้อาการเสียงดัง แล้วก็หมุนช้านะครับ ที่เปลี่ยนก็บูส แกนนะฮะแล้วผ้าซับน้ำมันตัวนี้ผมทำอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพัดลมสิบแปดนิ้วตัวนี้เป็นแกนเก้ามิลนะฮะ hatari สิบแปด นิ้วจะเป็นแกนเก้ามิลนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จเพียงเท่านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่างโห้ก็กรุณานะฮะกดติดตามช่างโห้ซะก่อนที่จะจบคลิปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ